สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ต้องขอบคุณ ช่อง YouTube ของทาง บี จี ปทุมนะครับที่ได้ทำการถ่ายทอดสด ฟุตบอลระหว่าง ทีม เซเรโซโอซาก้านะครับ ต้อนรับการมาเยือนของ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทีมที่เพิ่งแข่งกับ บี จี ไปเมื่อวันก่อนนี้ครับ วันนี้นะครับ เซเรโซโอซาก้านะครับได้เปิดรังต้อนรับนะครับทีม รองแชมป์ยุโรปนะครับคือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ผลก็ปรากฏว่าทางดอร์ทมุนด์นะครับสามารถ เอาชนะโอซาก้าไปได้นะครับ สามประตูต่อสองนะครับ สามประตูได้จากครึ่งแรกนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเป็นประตูที่รวดเร็วนะครับฉับไวพอสมควร แล้วก็ครึ่งหลังนะครับทาง เซเรโซโอซาก้าก็สามารถ ตีตื้นขึ้นมาได้สองประตูนะครับ ก่อนจะหมดเวลาไปครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นการ แก้มือนะครับในการทัวร์เอเชียนะครับของดอร์ทมุนด์ เสือเหลืองเนี่ยฮะ สามารถชนะทีม จากเจลีกได้ก็คือเซเรโซโอซาก้าสามประตูต่อสอง หลังการแข่งขันครับก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ทางเฮดโค้ชบอกว่าการแข่งขันที่ประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะ ต้องขออภัยแฟนบอลนะครับเพราะว่าไปพ่ายแพ้ให้กับ บี จี ก็ยอมรับว่า บี จี เล่นดีครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศด้วย นะครับเพราะก่อนการแข่งขันมีฝนตกลงมาแล้วก็ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับ ก็ยังปรับตัวไม่ได้เพิ่งเดินทางมาถึงด้วยก็อาจจะมีข้อผิดพลาด นะครับแต่ที่สังเกตได้เห็นชัดเจนก็คือทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาในลักษณะที่เขาไม่ได้มาแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับ มาในลักษณะกระชับมิตรทำให้ความฟิตต่างๆนะตัวผู้เล่นก็ไม่ถึงกับพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนตัวเอานักเตะรุ่นเยาวชนลงมาเยอะครับในครึ่งหลัง ทางเซเรโซโอซาก้าก็ เปลี่ยนตัวผู้เล่นเหมือนกันครับให้นักเตะทุกคนได้มาสัมผัสเกมก็ถือว่าเป็นแมตช์มิตรภาพนะครับ แต่สำหรับแข่งขันที่ บี จี เนี่ยก็ต้องพูดอย่างนี้เลยครับว่าเราชนะจริงๆนะครับ บี จี เล่น ในเมื่อวานก่อนเนี่ย คือการชนะแบบใสสะอาดครับ และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เล่นดีด้วย โดยเฉพาะในครึ่งแรกไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ผมคิดว่ามาตรฐานดอร์ทมุนด์ในวันที่เจอกับ บี จี เนี่ยอยู่ในมาตรฐานของเขาเลย อาจจะไม่ถึงระดับที่แข่งขันทัวร์นาเมนต์แต่ผมคิดว่าก็ไม่ได้ อ่อนข้อให้กับ บี จี แต่ประการใด การที่ บี จี สามารถเอาชนะได้ไม่ได้เหตุผลหลายประการครับ เพราะว่าการเล่นในวันก่อนนี้นะครับ บี จี ปทุมเล่นได้สวยงามมาก ต้องยอมรับครับบอลเท้าสู่เท้า แผนการเล่น วิธีการเล่นนะครับ นักเตะของ บี จี แทบจะทุกตัวครับสามารถเล่นได้ตามประสิทธิภาพที่ควรจะเป็นครับ อย่างพี่เจเนี่ยก็วิ่งตลอดครับ ทำเกม ในมิดฟิลด์แดนรุกได้สมบูรณ์แบบ พี่มุ้ยก็ทำประตูได้ รวมทั้งนักเตะนะครับต่างชาติที่เข้ามาเล่นก็ต่างแสดงฝีเท้าได้มาอย่างยอดเยี่ยม และมันเป็นวันที่เจริญศักดิ์วงศกรหรือเจ้าเทของเราเนี่ย top form ด้วยครับวันนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันไม่ใช่เรื่อง เกี่ยวกับว่าดอร์ทมุนด์อ่อนอะไรให้เรานะตามสายตาผมเราชนะจริงๆครับ เราชนะจริงๆ และผมคิดว่าถ้าดอร์ทมุนด์เต็มทีมอะ ถ้ามาเจอ บี จี ในช่วง peak ๆแบบนี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน นะครับ ไม่ใช่ว่ามาแข่งกับแชมป์แต่ผมผมพูดอย่างนี้แหละเพราะว่าผมเห็นแบบนี้นะ ก็ชื่นชมฟอร์มของ บี จี เป็นอย่างยิ่งครับในวันนั้น แต่ว่าเซเรโซโอซาก้าเนี่ยผมดูแล้วเขา เขามีการ เปลี่ยนตัวผู้เล่นสำรองลงมาด้วยครับในครึ่งหลังแล้วก็ ทีมเขาเองก็เล่นเต็มที่แล้วนะครับ เขาอาจจะมีเอาพูดตรงไปตรงมาคือตัวโดดโดดเด่นของเขามันไม่เท่าเราอ่ะ เขาไม่มีเท่นะครับเขาไม่มี นักเตะที่เด่นๆเหมือนเรา ดูแล้วก็ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะ พลิกมาเอาชนะดอร์ทมุนด์ได้ถึงขนาดว่า สี่ศูนย์ เหมือนเราอ่ะ คือตัวผู้เล่นเราเด่นกว่านะครับในทัวร์นาเมนต์อ่าขออภัยในแมตช์ที่แข่งขันเนี่ย เรามี ความ พร้อมนะครับมีจุด peak มากกว่า นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นแมตช์ที่ดีครับเป็นแมตช์ที่ดีทั้งสองแมตช์เลยแล้วก็ทางดอร์ทมุนด์เองก็สามารถ กู้ความรู้สึกของแฟนบอลคืนมาได้นะครับถึงแม้จะเป็นแมตช์กระชับมิตรนะ ไม่ใช่เรื่องที่จะซีเรียสอะไรจะแพ้จะชนะแต่ว่าก็ถือว่าดอร์ทมุนด์เองเป็นสโมสรจากอาลีกใหญ่นะครับบุนเดสลีกา แล้วเขาก็ได้เป็นรองแชมป์ยุโรปมาด้วยศักดิ์ศรีเขามีครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะ มาทัวร์เอเชียแล้วจะมาทำให้ เสียชื่อเสียงก็คงไม่ได้นะครับก็ต้องกู้ศักดิ์ศรีกันหน่อยหนึ่ง นะครับสำหรับข่าวข่าวผมขอ confirm หน่อยนะครับในคลิปนี้เกี่ยวกับฟุตบอลแชมป์ นะครับชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพนะครับ ก็เป็นถ้วยในระดับนานาชาติที่เก่าแก่มากที่สุดในทวีปเอเชียนะครับถ้วยนี้ โดยการแข่งขัน นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบ จัดขึ้นภายใต้ปฏิทินฟีฟ่าเดย์ จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มีทีมแข่งขันนะครับ ทีมละสองนัด เป็นรูปแบบการแข่งแบบน็อกเอาท์นะครับ รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศ โดยทุกนัดจะเป็นการแข่งขันในระดับ International A-Match นะครับ ซึ่งจะนำผลการแข่งขันไปคำนวณหาจัดอันดับ Ranking ฟีฟ่า นะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีสามจังหวัดนะครับที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพนะครับก็มีเชียงรายสงขลาแล้วก็เชียงใหม่ นะครับในที่สุดครับ วันนี้อย่างเป็นทางการนะ คลิปที่แล้วผมพูดแบบไม่เป็นทางการครั้งนี้เป็นทางการครับ อันนี้จาก เว็บเพจของ เอฟ เอ Thailand เลยนะครับ คณะกรรมการนะฮะได้พิจารณาให้ จังหวัดสงขลานะครับมีความพร้อมมากที่สุด ที่จะใช้สนามตินสูรานนท์ สำหรับจัดการแข่งขันภายใต้ความจุ สองหมื่น ที่นั่งนะครับ การแข่งขันในครั้งนี้นะครับมีสี่ชาติที่ร่วมตอบรับเข้าทำการแข่งขันด้วยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแน่นอน ก็คือทีมชาติไทยที่เป็นเจ้าภาพนะครับ อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งของโลก ทีมชาติซีเรียอยู่อันดับที่เก้าสิบสามของโลก ทีมชาติทาจิกิสถานอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยสามของโลก และแชมป์เมื่อปีที่แล้วครับ ทีมทาจิกิสถานเนี่ย ก็ สามารถ ได้แชมป์ในรายการนี้ไปนะครับครั้งนี้มารักษาแชมป์นะครับ แล้วก็ทีมสุดท้ายครับคือทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ อยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดของโลก โดยจะมีการถ่ายทอดสดนะครับเที่ยวนี้เป็นฟรีทีวีครับคือช่องไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสองนะครับ ส่วนการประกบคู่แข่งขันจะมีการจับฉลากเพื่อแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับจังหวัดสงขลาเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่ พร้อมนะครับในการแข่งขันถือว่าเป็นจังหวัดที่สองในภาคใต้ที่ได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ เมื่อก่อนเนี่ยเคยแข่งที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ สงขลาเนี่ยมีความพร้อมนะครับสนามตินสูรานนท์ แล้วก็มีสนามสำหรับฝึกซ้อมอีกหกสนามครับ ที่ผมได้เรียนไปเมื่อที่คลิปที่แล้วนะครับว่าสนามอะไรบ้างซึ่งสนามฝึกซ้อมในแต่ละที่เนี่ย สามารถเดินทางนะครับจากสนามจริงไปยังสนามฝึกซ้อมในระยะทางที่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกสนาม แล้วก็ยังมีโรงแรมระดับห้าดาวนะครับ ยังมีสนามบินนานาชาตินะครับในระยะที่ไม่ไกลสามารถเดินทางได้สะดวก สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันเป็นสิ่งที่ทาง เอฟ เอ Thailand หรือสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเรากำหนดคุณสมบัติไว้เลย รวมทั้งสภาพไฟในสนามเน้นๆเลยนะครับ ห้องแต่งตัวนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความพร้อมสำหรับการแข่งขันในระดับนานาชาติ อันนี้ผมต้องเปรียบเทียบไหมครับว่า เราเนี่ยเป็นฟุตบอลในทัวร์นาเมนต์ที่จัดแข่งสี่ทีมเนี่ย เป็นถ้วยของเราภายในเนี่ย นะครับเรายังต้อนรับอาคันตุกะในการจัดการแข่งขันที่ค่อนข้างจะ ทั้งโปรแกรมการแข่งขันก็ยุติธรรมสนามต่างๆก็พร้อมนะครับ มันช่างแตกต่างครับกับอินโดนีเซียที่จัดการแข่งขันในระดับนานาชาติในระดับอาเซียน ซึ่งมีสมาชิกอาเซียนเข้าแข่งขันเนี่ยหลายประเทศ นะครับ อันนี้เองเป็นสิ่งที่ที่ผมตั้งข้อสังเกตนะครับเมื่อเมื่อคลิปก่อนว่าไฟในสนามก็ไม่ค่อยพร้อมนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับตารางการแข่งขันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ทางเจ้าภาพอินโดนีเซียก็จะได้เปรียบ แต่นะครับสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับบ้านเรานั่นเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับ ก็ขอชื่นชม เอฟ เอ Thailand สมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับก็น่าเป็นห่วงนิดนึงนะ ก็ต้องกราบเรียนเพื่อนๆนะคลิปนี้ขอพูดกันแบบกันเองแล้วกัน เกี่ยวกับฟุตบอลไทยลีกของเรานะครับ ก็กระแสข่าวมาว่าเราได้ ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดค่อนข้างจะน้อยนะครับ เป็นจำนวนเงินไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านบาท นะครับซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่คุ้มทุนในการจัดการแข่งขัน ทำให้สมาคมนะครับในชุดมาดามแป้งเนี่ย จะต้องหาเงินมาเพิ่มเติมครับในการที่จะ จัดการแข่งขันไทยลีกเราให้สมบูรณ์ นะครับในทัวร์นาเมนต์ตลอดฤดูกาลนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลไทยทุกคนนะครับ จะต้องช่วยกันเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติเกี่ยวกับการช่วยกันไปดูบอลครับ ไปให้การสนับสนุนทีมที่เรารักเราชอบนี่แหละครับใครอยู่ใกล้ทีมไหนรักทีมไหนก็ไปเชียร์ทีมนั้นครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปดู นะครับ แล้วก็มันมีผลเกี่ยวเนื่องนะ ทั้งๆที่ว่าฤดูกาลนี้นี่มันคึกคักมากเกี่ยวกับตัวผู้เล่นโดยเฉพาะตัวผู้เล่นต่างชาติในแต่ละสโมสรใหญ่ๆนะเมืองทองเงี้ย นะครับเดอะแรบบิท บีจี ปทุม บุรีรัมย์ยูไนเต็ด นะครับได้หลายทีมเนี่ยเสริมตัวผู้เล่นเข้ามาในมูลค่าที่ค่อนข้างจะสูง และมีตัวผู้เล่นเด่นทั้งนั้นเราจะเห็นตัวอย่างนะจาก บีจี ปทุมในแมตช์ที่เราเจอกับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเนี่ยตัวผู้เล่นต่างชาติของ บี จี ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนั่นเลย มีจำนวนเยอะนะครับจำนวนเยอะอย่างที่ผมบอกว่า บี จี สามารถ ทำทีมได้สองทีมเลยนะครับทีม บี จี ตอนนี้ ในประสิทธิภาพผู้เล่นของ บี จี ตอนนี้ ถือว่ามีตัวผู้เล่นเด่นๆที่ซื้อตัวเข้ามานี่เด่นมากและมีจำนวนมากด้วย ดังนั้นนะครับ การแข่งขันไทยลีกในฤดูกาลนี้ผมคิดว่าน่าดูอย่างยิ่งเลย นะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะครับทรูที่ซื้อ ลิขสิทธิ์ถึงแม้จำนวนเงินไม่เยอะแต่อย่างน้อยก็ยังมีเงินเข้ามาครับ ไม่พอหรอกครับในการจัดการแข่งขันแต่ แต่ก็ถือว่าเราได้รับชมการถ่ายทอดนะครับมีช่องทาง แล้วก็ทางทรูเองก็ เข้ามาสนับสนุนในการซื้อลิขสิทธิ์ มันเป็นเอฟเฟกต์จากไหนรู้ไหมครับ เรื่องเหล่านี้นะ ถ้าเกิดบางสิ่งบางอย่างในฟุตบอลไทยเรามันคึกคักนะ นะครับ มันคึกคักมากพอเนี่ยเมื่อกระแสมันมาเนี่ยอะไรอะไรมันก็ดีไปหมดเลยครับ นะครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยมันต้องมี มีความคึกคักแต่ก็น่าเห็นใจครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราในชุดที่อิชิคุมเนี่ย เริ่มต้นมาจากความค่อนข้างที่จะ อย่างอย่างคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยเราก็ไปแพ้จีนมาแล้วแมตช์นึง นะครับ ก่อนที่อิชิจะมาก็เริ่มต้นด้วยการลักษณะที่บอกว่ามันคล้ายๆมัน มันเหมือนกับเราแย่ไปแล้วอะที่แพ้จีนแมตช์แรกอะ แล้วกู้สถานการณ์มาแล้วก็ไล่ไล่ไม่ทันขาดแค่ลูกเดียวแล้วก็ตกรอบไป นะครับ ถ้าครอบครัวฟุตบอลเราเข้มแข็งนะ เราจะไม่สนใจเรื่องแบบนี้เลยเราจะมีความรู้สึกคึกคักไปก่อนแต่ผมเข้าใจดีครับว่า เมื่อความรู้สึกในการตกรอบมันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจในการ คือมันไม่คึกคักอ่ะเข้าใจครับปุถุชนธรรมดาก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ แต่เรื่องสปิริตเรื่องอะไรก็พูดกันยากนะ แต่เราต้องดีใจอย่างหนึ่งนะผลงานเราดีครับเกี่ยวกับ ranking ฟีฟ่าเราก็ดีอันดับเราก็ดี ฟอร์มการเล่นเราก็โอเคครับเพราะว่าเราเจอแต่ทีมระดับเอเชียมาเลย มีเพื่อนบอกว่ารุ่น ยู สิบเก้า ปีมันก็คล้ายๆกับรุ่นชุดใหญ่ มันก็ไม่คล้ายหรอกครับ ยู สิบเก้า ปีเราเนี่ยก็สามารถเอาชนะได้นะครับ ถึงทีมชุดใหญ่เราจะเสมอมาก็เสมอทีมระดับเอเชียทั้งนั้นครับ คล้ายๆกันแต่รูปแบบการเล่นไม่เหมือนกันครับ คนละอย่างนะครับ ชุดใหญ่กับชุดสิบเก้าปี ยู สิบเก้า ปีคนละอย่างแล้วก็ ยู สิบเก้า ปีผมคิดว่านะเขาก็มีอะไรดีของเขาแหละ นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาบ่ายสามโมงเนี่ยเรารอดูครับว่าจะเล่นอย่างไรกับทีมชาติมาเลเซีย หลายคนบอกว่า ผ่านเข้ารอบ semi-final ไปหรือว่ารอบรองเนี่ย มีโอกาสแพ้สูงมากนะครับผ่านเข้าไปก็แพ้แต่ผมบอกไว้เลยครับ สำหรับผมผมเชียร์ให้ชนะอยู่แล้ว และผมคิดว่าทีมชาติไทยชุดนี้จะต้องชนะให้ได้ ไม่ว่าจะเจออินโดนีเซียหรือเจอออสเตรเลียครับ เป็นหน้าที่นะที่ต้องเอาชนะ แต่ถ้ามันไม่ชนะก็ไม่เป็นไรครับเป็นเกมกีฬาแต่หน้าที่คือต้องชนะครับ และผมคิดว่านะมันต้องทุ่มทุกสรรพกำลัง ในการเล่นในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ กรกฎาคมที่เราจะพบ กับไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรืออินโดนีเซียซึ่งเราจะรู้ผลวันพรุ่งนี้เลยครับ ถ้าเราชนะเราได้เจออินโด นะครับเจอมาเลพวกนี้นะ ถ้าเราแพ้ เราจะได้เจอออสเตรเลีย เจอออสเตรเลียจะร้อนหน่อยเพราะแข่งบ่ายสาม แต่ถ้าเจอเจ้าภาพอินโดจะสบายหน่อยครับแข่งทุ่มครึ่ง ซึ่งก็เป็นอย่างนี้ตลอดมานะครับเพราะอินโดเขาจะไม่เตะตอนกลางวันเลย ทุกแมตช์ของอินโดนีเซียเตะทุ่มครึ่งทั้งหมดครับ ดังนั้นนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ ออสเตรเลียก็อาจจะเตะร้อนหน่อยในตอนบ่ายสาม นะครับ แล้วก็พอได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วการชิงชนะเลิศ ถ้วยใบนี้นะครับ จะระเบิดขึ้นในวันที่ยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม เราจะดูอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ ไม่แน่ใจเรื่องถ่ายทอดสดนะครับยังไม่มีข่าวคราวออกมา คงจะรอแมตช์วันพรุ่งนี้ก่อน แต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถรับชมได้ทาง เอ ไอ เอส Play ครับ สามารถชมได้ทาง เอ ไอ เอส Play แต่ส่วนว่ารอบ semi-final หรือว่ารอบรองชนะเลิศเนี่ย ที่ไทยเราเข้ารอบไปแล้วเนี่ย แมตช์วันที่ยี่สิบเจ็ดกับวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยจะมีการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวี หรือช่องอื่นหรือไม่เดี๋ยวผมมาเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ส่งกำลังใจ วันพรุ่งนี้แล้วครับ เราอาจจะได้เห็นฟอร์มดีๆของทีมชาติไทยหรือฟอร์มที่อะไรที่เราพอจะคุยกันได้ว่ามันเป็นอย่างไร ตอนนี้บอกตรงนะเป็น เป็นทีมชาติไทยที่ผม ผมคาดเดายากจริงๆ เนี่ยพูดตามจากหัวใจเลยนะ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ถามว่าผลงานที่ผ่านมาดีไหมดีครับ ชนะมาสองแมตช์เข้ารอบได้แล้ว สบายใจครับ แต่ถ้าจะพูดว่า จะชนะไหมหรือจะยังไงเนี่ย ผมพูดได้ไม่เต็มปากครับ แต่ใจลึกๆของผมผมคิดว่ามีดีนะ ผมคิดว่าทีมไทยชุดนี้ถึงจะมาแบบนี้แหละ มาแบบนี้แต่ก็มีดีไม่แพ้ง่ายๆครับ เอางี้ดีกว่า ไม่แพ้ง่ายๆ ทีมชุดนี้ ยู สิบเก้า ปีบูล็อกจะไม่แพ้ทีมไหนง่ายๆ และการทำประตูเขาจะเหนือความคาดหมายเสมอถึงว่าจะยิงนกตกปลาหรือยิงไม่ค่อยได้ แต่เขาก็ทำประตูได้เสมอ นะครับ อาจจะเกินคาดก็ได้ครับ ในแมตช์ต่อไปนะ นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป พรุ่งนี้อาจจะยังไม่เห็นอะไรมากนะ นะครับ เพราะว่าแพ้เข้ารอบอ่ะ อาจจะมีการ rotation ถนอมกำลังไว้เพื่อจะเจอใน เจอทีมใน รอบหน้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ได้ แต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเก้า เป็นบทพิสูจน์ของจริงเลยครับ มีอะไรต้องปล่อยสุดแล้วครับ เพราะมันน็อกเอาท์แล้ว นะครับ มันก็งานก็ไม่ได้เข้าชิงอ่ะ เพราะว่าเป้าหมายเราไม่ได้ไปเอาอันดับสามอันดับสี่นะ เป้าหมายก่อนจะเดินทางไป อินโดนีเซียคือตำแหน่งแชมป์เท่านั้นครับ ก็รอดูครับว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่มันอยู่ที่แรงใจแรงเชียร์ของเราด้วย พรุ่งนี้ครับ ร่วมเชียร์ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า แข่งขันในเวลาบ่ายสามโมง กับทีมชาติมาเลเซีย ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play ครับ